Audio Jungle. Audio Jungle.
นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองหล่มสัก ภายในงานมีกิจกรรมสำหรับเด็กอาทิซุ้มเกม ซุ้มของเล่น รถดับเพลิง เปิดสนามหญ้าเทียมให้กับเด็กๆ ได้เล่นฟุตบอล มีการแสดงของเด็กๆ การแจกของรางวัล แจกอาหารฟรี จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยผู้ปกครองนำบุตรหลานมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แทนถุงพลาสติกนะครับจะช่วยเราลดโลกร้อน
ที่มีคุณค่าทางเพศ การพัฒนาศักยภาพจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กวัย ทั้งในด้านพัฒนาการด้านสติปัญญา ด้านวิชาการ และ ให้สอดคล้องกับคำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผม ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติในการเป็นผู้ให้ มีจิตใจโอบอ้อมอารีและอุทิศตนเพื่อส่วนรวม รวมทั้งตระหนักในบทบาท
ค่ะและในวันนี้นะคะพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของเทศบาล ค่ะคุณแม่ตีบ้านบุญยานะคะ ตอนนี้น้องโอมเพียงนะคะพาส่งกับคุณแม่ รออยู่ที่ด้านหน้าเวทีแก้วจำโรงค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทพอนันต์ค่ะ
ไลค์หน่อย
ค่ะกดไลค์ด้วยนะคะท่านค่ะค่ะเยี่ยมมาก
เศษขยะอย่าให้มีในพื้นบนพื้นนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้มาเอาขยะมาทิ้งแลกขนมแลกของของเล่นนะครับ ที่บูธแห่งนี้นะครับขณะนี้ท่านนายกเองนะ
ค่ะ
ครับชุดนี้มาเวทีเราจะเล็ก
เรานะครับ รับแบบ sample sample นะตัวอย่าง ที่ถุงพลาสติกอะไรต่างเรารับหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ ขณะนี้กำลังลดแลกแจกแถมนะครับ โดยท่านนายกแถวนี้ต้องเอาขยะมาแลกขนมนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยเอาขยะมาแลกขนมนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ อ่าได้เลยได้เลย ใครไม่มีขยะไป